อันนี้เขาเก็บช่วงเช้าเนาะป่าเนาะเดี๋ยวเขาจังสูบเอาช่วงเที่ยงอีกเนาะ ครับผมมาทานครับพี่น้องครับ
ขออีกตัวหนึ่งเนาะ
ทอดอีกตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ โอ้คือแนวนี้
ปลาดุกไวไฟปลาคอไวไฟครับ
คือแนวนี้
โอ้
ตกใจหมดว่าบนคนคิวไอ้ลี่
จะหาอะไรจากชีวิตเนาะแค่ใช้ชีวิตให้สุขพอเพียงจะเรียบเรียงเขียนอ่านอย่างไรให้เจ้าเข้าใจ กันนะ
โอ้เช้านี้ครับกำลังเฮ็ดกับข้าวกับปลากับทีมงานครับผม นี่ศิวะ ศรีแก้วนะครับบ่าวหยองแล้วก็ บ่าวน้องครับผมพี่น้องครับ
สี่คนคือเขาครับ
โอ้ บกหมูไผได้บกหมูมา บาด
นี่ครับ
โอ้สุดยอดนะครับผม
โม่จะมาขึ้นได้ผม
นะแม่นปะ
ครับผมก็เลยมาพาเลย
โอ้บ่าวหยอง ของไฟเขาเตรียมพร้อมแล้วเนาะ
เดี๋ยวพร้อมครับ
เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้เอา
เขา อุปกรณ์เครื่องครัวมาแล้วครบเรียบร้อยเหลือ
ปลา
จานกระมัง
เก็บปลาขอนครับอัดหูหนูเนาะ
เก็บปลาขอน
กำเนิดนี้เนอ ของพ่อและแม่ให้เป็นทรัพย์สิน
เอาทีกับเขาก่อนหรือว่าเอาเปิดก่อนครับ
ที่ดินพออยู่พอกิน ทำไรไถนาแค่นี้ก็พอ ใช้ชีวิตแบบเบาดีกรี กินเหล้าสีเหล้าขาวเบาอีสาน
ใกล้สิได้กินข้าวเช้ากันแล้วครับพี่น้องครับ
เป็นไอดอลรุ่นลูกรุ่นหลาน
อยู่กับบ่าวลี่กับบ่าวหยองครับผม
ให้ได้เรียนรู
เชฟของ
้
นี่ทอดเฮ็ดนี่ยังครับบ่าวหยองครับ
บ่าวน้องเพิ่นให้ทอด
เฮ็ด
เพิ่นเฮ็ด ปลาคอฟู
ปลาขอฟูเนาะ
แต่ว่าผมสิทอดกินซื่อๆนี่เว้ย
โอ้ <laughs>
พอไว้แล้ว
ครับผมหิวแม่นบ่ คือว่าเขากับหุงแล้วหั่น
นี่เด้อครับ
ครับผม
ผมเรียบร้อยครับ
หุงเรียบร้อยครับหุงเตาเฮานี่แหละครับผมพี่น้องหุงบ่กินเลยครับนี่เตาฟืนนี่ครับ ทอดจักตัวล่ะ
ทอด3-4ตัว
3-4ตัว ทอดเป็นตัวไปแล้วบ่าวหยอง อันนี้เขาเก็บช่วงเช้าเนาะป่าเนาะเดี๋ยวเขาจังสูบเอาช่วงเที่ยงอีกเนาะ ครับผมมาทานครับพี่น้องครับ
ขออีกตัวหนึ่งเนาะ
ทอดอีกตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ โอ้
ก็
คือแนวนี้
จากคำสอนพ่อ
คือแนวนี้
เกษตรสวนไผ่นี่เนาะ
คนคิวอีหลีไปเลยบ่
ได้มาจากพ่อท่านสอนสั่งไว้
ยืนอยู่ไกลหมูมันเป็นแนวนี้
ใช้ชีวิตพออยู่พอกิน
โอ้ตาย โอ้ย โอ้ย
ถิ่นกำเนิดลูกผู้ชายอีสาน
เออ โอ้
เป็นไอดอลรุ่นลูกรุ่นหลาน
ท่าน ถ้ามันลามมาหากองฟางเนี่ยท่านก็ไม่รอด
ให้ได้เรียนรู
ท่านศิวะนอนพักอยู่ทางนี้ครับผม
้
นี่ครับมีกองฟาง
จะหาอะไรจากชีวิตเนาะแค่ใช้ชีวิต
ก็เลยว่าหันลามมาทางนี้ก็บ่รอด สุดยอดครับผม
ให้สุขพอเพียง
บ่าวหยองนี่
จะเรียบเรียงเขียนอ่านอย่างไร
เชฟ กระทะทองนี่เฮ็ดหยังก็แตกเสมอครับ
ให้เจ้า
กิน
เข้าใจ
อันบ่าวหยองกินอะไรอย่าพาไอรีนอนเด้อเพราะว่าเพิ่นบอกเอาปลาดิ
กันนะ ไม่ต้องดิ้นรนจากไขว่จากคว้าเมืองสุขเมืองฟ้า
จังได
เอาที่ต้องโรยหนาครับ
ที่เขาไปกัน
แต่ก็เอามาชีเลยหน้าครับผม ท่านชีวะลุกมากินไหวไหมท่าน
ไอ้
<laughs> โอ้สุดยอดครับบรรยากาศนี่ครับอยู่ทงนี่หน้าเป็นไงครับพี่น้องให้เบิ่งครับผม อยู่สวนไผ่กิมซุ่งของบ่าวน้องครับผมโอ้ นี่แหละครับให้รางวัลชีวิตกับเจ้าของเด้อความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับผมพี่น้องเมื่อจากการจากงานมาก็ได้มาพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับทีมงานอยู่กับหมู่กับเพื่อนกับพ้องน้องพี่แนวนี้แหละครับผม
เดี๋ยวแล้ว
ครับฝีมือบ่าวหยองครับหอมครับ
ลองก่อน
ดมเอาก่อนครับ
ลาด
จงไว้หมู่กินครับ
จะหาอะไรจากชีวิตเนาะแค่ใช้ชีวิตให้สุขพอ เพียงจะเรียบเรียงเขียนอ่านอย่างไรให้เจ้าเข้าใจ
ทอดเก็บ สองรอบเนาะ เดี๋ยวดุนเนาะแต่ว่าสูบน้ำ
กันนะ
สิม่วนในหนูนี่ละไอ้ดีว่าไปเอาแนว
ไม่ต้องดิ้นรนจากไขว่จากคว้า เมืองสุขเมืองฟ้าที่เขาไปกันได้แค่อยู่บ้านนอกก็เป็นสุขใจ
ครับ <laughs> ตั้งกล้องไว้วันนี้เฮาก็แล่นคนละมุมคนละมุมโลด
แค่ใช้ชีวิตให้เป็นจำไว้
ครับผม
ชีวิตก็ happy
พี่น้องครับสมมุติ แบตหมดแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยว
แค่ใช้ชีวิตแบบเบาดีกรี
เปลี่ยนตัวใหม่ก่อนครับ ทอดกำลังงามครับ
ก็อยู่แบบสุขกายสบายดี
น้องหยองว่า ไอ้รีบไปหน่อยเด้อทอดให้แน่ครับ
ชีวิตที่พอเพียง
ทอดให้เหลืองเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเห็ดลุยสวนครับ นี่ครับที่ทอดแล้วนะครับ เหลืองอุ้ยหุยครับพี่น้อง ลมเย็นว่อยๆอยู่ครับกินอยู่ทงอยู่หน้าบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวทอดปลาเบาหยองกันครับพี่น้องครับ กินข้าวกินปลาแล้วจังสี สูบน้ำเก็บปลาแล้วก็เอาหนูเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามกันเด้อครับบ่าวน้องครับมาตรฐานพอเพียงนี่แหละครับ
หนูจ่อยครับ
สุดยอดครับผม
เดี๋ยวรถมากกับอ้วนเองมัน
บ่าวน้องเก่าไว้ครับมาตรฐานครับพี่น้องครับผมนี่ครับอยู่แบบพอเพียงครับอยู่สวน สวนเกษตรเพื่อการเรียนรู้นะครับผม วัชรกร สร้อยจิตนะครับ
ครับผม
สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อนะครับเนี่ย
ออมหนูด้วยกันนะครับออมหนูด้วยกันครับ
พร้อมหนูเนาะ จัดไปครับบ่าวน้องครับนั่งตากแดดเนาะ <laughs> มาตรฐานเฮ็ดเต็มหมดครับเฮ็ดให้ทีมงานได้กินนะครับบ่าวน้องเฮ็ดแซ่บพร้อมเพราะว่ามีกะทิในรถวะ
ใช่อยู่บอกเราเลย
ฮะ โมโหเด้เบาสูตรบ่าวน้องได้อันโอ้ได้เห็นว่าโยนขึ้นมาสดๆเลยครับผม
ปลาก็กระโดดไกลเนี่ย
โยนขึ้นมาสดๆเลยครับผม
ปลาโดดไกลอีหลี
ปลาโดดไกลครับผมนี่ครับ
ต้องเฮ็ดหลุมไว้ทั้งทีแล้วเนี่ย
น้องบ่าวหยองครับผมโยนมันต้องหุ่นครับผมพี่น้อง
มันโดดไปมันโดด
ปลาโดดครับปลาโดดเดี๋ยวเรา
สูบมีปัญหาครับสูบมีปัญหา
เก็บใส่ถังก่อนเป็นไงครับ
สูบมีปัญหา
สูมีปัญหาบ่ครับบ่าวหยอง
น้ำมันสองที่ลงหลายโพด
เอ้ยบ่าวหยองล้างอาบูเลยนะ
อ๋อ ครับผม ครับ
ไม่ต้องเอาน้ำมันลงอีก เอาน้ำมันผืดว่าใส่
อย่าไปโดดใส่ไฟเด้อลูก
ดูดเวฟดูดเวฟดูดเวฟ
ใส่คุนะครับ
ใส่คู่ครับผม อยู่กับพวกนะครับ
ปะคอ
หาอยากให้กินครับติดตามครับ อ้อมหนูสูตรบ่าวน้องครับพี่น้อง
ขี้เหล้าครับผม ขี้เหล้า
ใส่ผักชีลาวเนาะครับผม
มาทาน
หนูจุยครับ
โจย
หนูจอยบ่ครับ หนูน้อยครับ
คือสิเมดตัวใหญ่คือสิไปหลีก่อน ไปหลีไผ่ก่อน
กำลังพอกินครับพี่น้องครับ
เศร้าก็ลงทงไปสวนเกษตรพอเพียงเฮ็ดกับข้าวอยู่เถียงได้กินพอสุขใจ เจียงหาปูหาปลายามตอนแลงก็ใส่เบ็ดไว้หาใส่มองใส่ใส่ ก็ได้ใจลูกอีสาน กินข้าวแซ่บหลายยามอยู่ทงอยู่นา
ครับพี่น้องครับ มาเบิ่ง
นอนเว้นท่าเวลาไปเอางัวเอาควาย
อ้อมหนูสูตรบ่าวน้องครับพี่น้องครับ หาอยากหากินตอนกลางแลงครับผม
อยู่บ้านนอกของนามันมาทานหัวใจไอ
ง่ายๆครับ เอาดีครับผมพี่น้องเอาแบบง่ายๆ
ดอนแค่ดอน
ขัวก่อนเนาะ
ครับขวยมัน
ไหล
ขัวดับข้าวครับ
ดับข้าวกันครับผม
ขัวดับข้าวครับพี่น้องครับ
ปานหนู ทองขาวอีกใหญ่
อยู่ทุ่งนาบ้านเฮาสมัยใจกะดออยู่กลางทุ่งกลางนาจำเจ้าจำปนก็สุขใจสิไปอยู่เฮ็ดหยังน้อกรุงเทพกรุงไทยอยู่บ้านนอกก็สุขใจ ได้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง
พอมันหายแดงกันครับ
ครับผมคือขวยมันหายแดงเนาะครับผม
ใส่น้ำลงไปจักหน่อยนึงพริกก็
เดี๋ยวบ่าวหยองสิโชว์ฝีมือเมนูนะครับ เฮ็ดน้ำจิ้มราดปลาลาพริกนะครับพี่น้องครับ
ให้มันใหม่จักหน่อยนึงครับผมอย่าให้มันใหม่ดำเด้อตัวนี้หมอเก่ามันใหม่ใหม่ตัวนั้นให้มันเป็นสีดินในกัน
ใหม่นิดนึงครับ ครับ
แซ่บหลายยามอยู่ทุ่งอยู่นา
จังหอมคือข้าวหอมเฮา
นอนเว้นท่าเวลาไปเอางัวเอาควาย
ข้าวคั่วเขามีอยู่หรอบ่ยองเลย ข้าวคั่วเฮ็ดอยู่นะ
อยู่บ้านนอกของนามันมาทานหัวใจ I don't care don't like ขอใช้ชีวิตแบบพอเพียง
น้ำใส่น้ำก่อน จวด
อยู่ทุ่งนาบ้านเฮาสมัยใจกะดออยู่กลางทุ่งกลางนาจำเจ้าจำปนก็สุขใจสิไปอยู่เฮ็ดหยังน้อกรุงเทพกรุงไทยอยู่บ้านนอกก็สุขใจ ได้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง อยู่บ้านนอกคอกนาสมัยใจกะดออยู่กลางทุ่งกลางนาจำเจ้าจำปนก็สุขใจสิไปอยู่เฮ็ดหยังน้อกรุงเทพกรุงไทยอยู่บ้านนอกก็สุขใจ
ต้นหอมผักชีลาวเก็บจากสวน
ได้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง มาทาน
พวกนี้ต้องใส่ไอ้ ผักอีเลือดนำบ่ครับ
โบครับ
บ่ต้องแม่นบ่
ถ้าใส่ไปเลยก็อีเหลือต่างหากเลยครับผม
ครับผมอีกสูตรหนึ่งแม่นบ่
ครับ
นี่สูตรที่แล้วครับผมนี่ร้อยเดือนเนาะ
มันขมยังน้อยก็เอาอย่างนั้นจังหน่อยนึงลืมไป
ยังล่ะ ตำลึง
มาลากินนกโอ้ยมันสิไปกินบ่ได้บ่เคยใส่
เอามาลาขี้นก เคยใส่เดี๋ยวมันสิข่มครับ
นี มันสิเป็นอย่างมันอมลอมตัว
อ๋อขมอำลำ
ผมบ่
ผมพอดี
เมาหยองว่ะ
ชอบไหมผมโอเคถ้าชอบผมจัดไป
ครับผม มะละขี้นกครับผม มาใบมันคืออัน
เบิดเลย
ผักตำลึงนี่ครับพี่น้อง
โหดเลยไป
ตอนแรกว่าจะเอาคิดว่าจะเทสเมนูกะทิ ในเบิ่งสภาพหนูแล้ว
โอ้ยขอสำเนียงพวกผม
กำลังเดือดครับ
เอาได้
ใช่ครับขอเบิ่งเนี่ยมาหน่อย
นี่ครับผม
คือผักตำลึงเนาะแต่ว่าบ่แม่นครับ
คือกันครับผมจะเจียวปนปลาทูแสบอยู่กับผมแมงดา
มะระขี้นก ครับผม
ใส่แมงดากับไอ้
หูดใส่เลยหูดใส่เลย
ตำปนปลาทูใส่แมงดาเดี๋ยว
ครับผม
ให้มันอันนี้ก่อน
เขาครัวพ่อเห็นไหม เป็นหรอ
หัวแนวดับกินแมนบ่ครับผม
เดี๋ยวเจ้าหน่อยนึงค่อยๆใส่โอเคเดี๋ยวอู้ตัวนี้มันใส่เลย คือไฟครับผม
ครับผม อันนี้ตำพริกกับกระเทียมพี่น้องสองอย่างนะครับเอาลงไปครับใส่อ้อม
ครับผมใช่
มมีโคกกะ เอาใส่ถุงเอาขวดทุบเอาพี่น้องครับดัดแปลงครับอยุทงอยุหน้าเขาครับมันได้มี
ดัดแปลงครับผมดัดแปลงเอา
เครื่องอำนวยความสะดวก
โอ
พวกอุปกรณ์ทุกอ้ย่างเนาะ
ลืมน้ำปลาร้า
ขาดบ่ได้ครับ
ครับผม
น้ำปลาแดกครับพี่น้องครับขาดบ่ได้ครับ
เขย่าครับผมเขาอยากเขย่าให้มัน
ครับ ตาแม่อยู่บ้านครับผมปลาแดกครับผม ใส่หลายด้วยครับผมปลาแดกเฮ้ยขาดบ่ได้ครับผม
ใส่ปะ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  บ่ไม่เอา
ใส่หลายแซ่บหลายครับผม ผงนัวครับผม
อ่ะพอแล้ว
ไปทันที่ว่าไม่เห็นดอกฮะยังไม่ได้ใส่ซ้ำครับผมติ๊กติ๊กโป๊ก
บ่
มาน้องนี่บ่คือพวกผมนี่พวกผมใส่หลายได้มาน้องนี่ใส่หน่อยครับผม
ว่าตอนนี้มันนวดแล้วมั้งประมาณ
อ๋อนวลยวน
ครับผม
น้ำปลาร้าตาแม่อยู่บ้านนี้แล้วนะครับผม
เรียนครับบ่นี่ไอ้ยังไงนะการพูด
ครับผมใช่ครับ
ปลาโดดบ่
ฮะปลาดุกครับโอ้ยโอ้ยลักเอาลงตัวนี่โอ้ยโอ้ย ครับผม
ต้องชิมก่อนให้มันเดือดละให้มันสุกก่อนแป๊บนึง
หอมแล้วครับพี่น้องหอมปลาแดกเลยครับ
นะไทย20 วิ
20 วิเนาะ
ให้มันสุกก่อน ให้ปลาร้าสุกก่อนเขาต้มมาแล้วเนาะ
ข้าวกระต้มมาส่วนหนึ่งแต่ว่าเราห่อกันเลยให้มันสุกอีกเนาะพี่น้องนะ
ครับผม
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว ชิมได้ด้วย
อู้หอมล่ะ
หอมหอมหอมครับ
เนาะพี่น้องเลย
เอาตักใส่อันนี้เลยนะ ตักใส่สวยกินเลย เดี๋ยวเอาเข้า
เอาอีกก่อนนะเป็นยังไงเนาะ
เอาลองนั่ง
เป็นไงเนาะ ผมบ่ซิมเด้อ
ครับผม
เสื้อเบาน้องครับจุบเบาน้องหลุด
เอาอีกก่อนพอดี
ครับผม ส้มซิมซีเพียกะอิ่มพอดีครับพี่น้อง โอ้ซิมตอนเลยครับผม
ส่งคือสีแสบแล้วนะ
ครับผม ยังไงบ้างนี่พอดีป่ะเนื้อพอดีป่ะ
หอนตาครับ
ฮ้อนปากครับผมโอ้ย
ไม่เคย
ว่าจะกินร้อนๆครับพี่น้อง
อะไรยัง
บรรยากาศครับใส่เกลือนิดนึง อีกได้ป่ะล่ะ ปลาแดกยังไม่นัวบ่ใส่เกลืออีกครับผม
ครับผม
ครับผมนิดนึงเนาะ โอเค
โอเคเดี๋ยวครับ ว่าบ่ได้ยำตึงหัวหนู
ครับ
ยำตึงหัวหนูตักตึงตอนหัวหนูนี่
<laughs>
โอ้ย
ระเบิดหูหนูครับหนูออกสองตัวพี่น้องเอ้ยครับผม นี่มากินซ้ำนี่แหละครับ อันมีอีกอยู่สองตัวเรียนอะไรมันบ่ทันครับหาบ่พอพี่น้อง
เอาหัวครับผม ใส่กับหัวปิดงานเลยครับผม
ครับผม ไทยกับบ่ได้ไทย
ออมหนูคุกคิกมะระขี้นก
ไปพักแล้วก็
ครับผม
ขัวพี่งานเลยเนาะ
ครับ
ที่เขาบ่ใส่ก่อนเพราะว่ามันสิหืน
ครับผม เอาลงแล้วเอาออกเลยเดี๋ยวหัวมันอืดครับผม
นี่ครับสีสันพี่น้องเอ้ย มาทานครับผม
เลยครับ ไปเอาไปเอา
ไปเฮาอยู่ไหนครับ
มาทางนี้เลยมาเลย
ครับผมไป
เดี๋ยวผมหาสวย นี่แน่ครับผม
เพิ่งครับ นี่ครับ กินอยู่ ป่าไผ่ครับโอ้ยมีแห้งไรครับพี่น้องครับ
มายองชิม เบอร์อ่ะ
กินอยู่ป่าไผ่ครับพี่น้องเบิ้งนี่
มาชิมเบอร์
เอาอุปกรณ์
มาเลยอ่ะ เดี๋ยวผมหาถ้วยก่อน
ครับผม แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บอีหลี แซ่บแซ่บครับ
เดี๋ยวไอ้ตะกวดจะทัวของนางที่เขาเนาะ
โอ้แซ่บครับพี่น้องครับ กินข้าวหน้าครับพี่น้องครับ
ครับผมนี่
ไปสุดเขาปลา
เทลงเลยเนาะ
มาเลยมาเลยครับเดี๋ยวผมใส่หม้อต่อครับ
ครับ
คลุกคลิกถ้วยหนึ่งพอด
โอ้ วางน้อีงดีใส่หมอต่อครับ โอ้แซ่บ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 พี่น้องผมชิมคำหนึ่งว่ากัน
พอดีได้คลุกคลิก
กูคิดว่า
คลุกคลิกพอดีครับ
ปิ้งงอง
ได้สดน้ำอยู่ นะครับพี่น้องมาเด้อครับผม
เอาเปิดออกมา
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเอ้ย
สุดยอดครับแซ่บๆครับกินเขาอยู่หน้าครับทีมงานมาทานพอเพียงครับ
ครับผม แชร์หลายๆครับผมบอลี่ ให้เลยหมื่นไปครับผมเอาทันวะเอา
เปิดเลย <laughs> ยอดซับถึงมือหนึ่งครับพี่น้อง
ทันวะ นี่ ต้องฉลองแล้วทีนี้
วาง ฮะ
ต้องฉลอง
ต้องฉลองครับผม โอ้ยคมถึกน้ำไม่ไปพี่น้องป้องไป
เอาไปยังพ่อ
คมถึกครับผม
หนูมันทำไมตัวแดงเนี่ย
พี่น้องตกใจเลยห้องนี้ยังหันคมถึงน้ำไม่ไป นี่ครับยุศาสตร์ครับคมลงไปจังสีครับพี่น้องถึงน้ำไม่ไป อะไรไม่ท่าน
เนี่ยใช่เลย
ใช้ได้เนาะ
ครับผม
สุดยอดครับผม
กลิ่นหอมแล้วก็ ไอใส่ใบนั้นมาออกขมนิดนึง
เลือดออกเลย ครับผม
ใช้ได้
มันปักไปรูเลยแซ่บไหม
เห็นไหม
แอม
มันนี่แซ่บกว่า
ฮะ
เซ่
<laughs> อันนี้ปลาทอดครับปลาซิวทอดครับพี่น้อง
ไว้ตูหน้าไหมเกิดอยู่ข้างกอทิ้งไข่เอ้ยกอ
เป็นไง
อยากค่ะ นี่
เรือ
โอ้ย
อันนี้ยังครับ
ไอใบไผ่ตูครับเอ้ยดอกไผ่ตู
โอ้ดอกไผ่อีตูครับใส่ละหอมครับพี่น้อง
ครับผม นี่ไผ่ตูหน้าเขาเด้ พอดีมันเกิดอยู่ข้างๆไอ้ ไปอยากค่ะ
ครับผม
อ๋อ
เบาหยองไม่เสียไปบ่
<laughs>
แซ่บๆครับผมพี่น้อง
ขอแก้มือใหม่ครับ เมื่อกี้ตักโดน <laughs> ยำตึงหัวไปชิบนะครับเลยนึกว่าตัด
ขึ้นหลง
ครับผมพี่น้องเอา นำกันนะครับ
ครับผม แซ่บครับ
อุ้ยเสียบจ่อย
ยังไง
ยังบอกครับ
บ่ถามครับพี่บ่
น่าบ่าวหยองมาทานแนวนะครับผม แซ่บครับ
โอเคเนาะ
น่าทานครับผมซิมว่ากันแซ่บแซ่บเนาะ
น้ำกันครับพี่น้อง ข้าวเที่ยง ครับแกมก่อน
ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงพร้อมกันเลยบ่ครับ
โอ้ไข่เค็มไข่เค็ม
ฮะ
ไข่เค็ม
แม่งไข่เค็มอยู่มัน
แกไปให้
ไข่เค็มสุด ครับพ่อ
ไปซ้อมน้ำ
โอ้
โอ้สดแตน้ำก็มีแห้งแล้วพี่น้องเด้อ อยู่ทงอยู่หน้าบ้านเฮาครับ แซ่บบ่แซ่บบ่
เอาท่านเอา แซ่บครับ
สุดยอดครับผม
เดี๋ยวให้ท่านว่านะยกให้นะเฮ้ยว่าย่องแก่ของอีก
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่ การันตีหน่อย
เดี๋ยวพี่น้องจะว่าโอ้ยย่องแก่ของอีกย่องกันเองเลย
ครับผม
ต้องให้
เดี๋ยวหาว่าย่องกันเอง
มีผู้ทำ
ผมปวดฟันเด้อแต่อร่อยอยู่
เฮ้ยท่านนี่เมื่อวานเป็นยังไงนะเมื่อวานที่อยู่หนอไผ่เป็นยังไง
เอาใครมาน่ะ ร้อนเลยอย่างนี้
โอเคไหมครับ
อร่อย ชอบมาก
เดี๋ยวยกถ้วยนี้เด้อ
ไม่อ่ะ ไม่เหลือครับ ครับผมอีกรอบแล้วกัน
ครับผม
หอมดีครับผม
ใช่ไหม ยกโป้เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ นอไผ่ท่านนอไผ่
โอ้แซ่บครับผม กินยวนปลาไผ่เบานองครับมาทานนี่ลีครับผมแซ่บหลายครับผม ลมก็กำลังเย็นอ่ะพี่น้องเบิ้ง ใบไผ่ผิวว่อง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 อยู่นี่ครับผมนอนรับสบายครับผม
ผู้สาดบ่อยากรู้เลยสองคืน รับเลย
นอนสองคืนว่ามันซ้อมตายแล้วครับผมเนี่ยพี่น้อง
ไอ้แบบแต่ผมมีคนไพ่
ครับผมครับผม
รับยาวอีหลีเลย
เรายากเลยนะว่าเนาะบรรยากาศเนี่ยนี่เนาะว่าน้องเนาะ
เย็นๆเลย
แต่ปลาไผ่เบาหนองครับผมเย็นดีสบายครับพี่น้อง
คือสิลุกขึ้นมาเวลาเดียวหิว
ครับผมครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ฝากติดตามทีมงานเราทุกผู้ทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมฝากติดตามกัน
YouTube นะครับบ่าวลี่ วัชรกร สร้อยจิตรศิวะ ศรีแก้วแล้วกับบ่าวหยองเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ไปเด้อครับผมติดตามทีมงานพวกผมได้ทางช่อง Facebook เช่นกันครับผมความเคลื่อนไหวนะครับผม ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อกินเมนูนี้ก่อนจังเจอเมนูกันใหม่อีกรอบนึงกับบ่าวหยองครับผม แซ่บมากล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับผม
Fighter เนาะบ่าวน้องนะ มาทานครับพี่น้อง Fighter บ่าวหยองครับ
ครับผม
เห็นน้ำจิ้มบ่
แม่นะครับผม
เห็นน้ำจิ้มปลาราดพริกเนาะ ปลาคอครับผมพี่น้องครับ
ครับครับ
นี่มาเบิ่งครับ ผมทอดกระเบาหยองเหลืองอุ้ยหุยครับพี่น้องครับ ครับ
นี่เด้อครับ
ครับผมครับผม
พริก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 
พริกที่เขาทอดบ่เฮียง
ปลาราดพริก
ครับผม เรียบร้อยครับกินได้เลยไหมครับบัดนี้
ตลกเลยเนาะ
อย่างน้อบัดนี้ มาเบิ่งกันครับบ่าวหยองเห็นยังตอนนี้เพิ่นค้าง น้ำเปล่าไว้แล้วครับใส่กระทะครับผมใส่หยังครับบัดนี้
น้ำเชื่อม
ฮะ
ใส่น้ำตาลครับ
น้ำตาลครับผม ใส่น้ำตาลแดง
น้ำแดง
ครับผม
เคี่ยวเข้าไป
น้ำตาลแดง
จะ สมห้องก็หาปลาคามเปียกเด้อ
ขามเปียกมีบ่ล่ะ
มันบ่มีแล้วเฮ็ดจังได คิดสูตรเลยให้บักขามนะ ว่าเห็นอยู่นะ บ่เป็นหยัง ลาพริกหวานๆก็ได้
ครับ บ่ได้เปรี้ยวแม่นบ่
หาเปรี้ยวอยู่นี่ อุ้ยเปรี้ยวบ่มี
บ่เป็นหยังครับเอาซะนี่
เอาซ้ำนี้เนาะ
อยู่ทงอยู่หน้าเอาเนาะ
ครับผม
ใส่หยังอีกบัด
เด้อ พริกที่ผม
ทุบบักพริกที่ทอดครับ พริกแห้งครับทอดสิเป็นจังซี่
ครับผม ทุบพอมัน
คันไผมีครกก็ใส่ครกเด้อครับพวกผมบ่มีครกก็เอาทุบเอา
ปลามันเค็มอยู่แล้ว
ครับผม
บ่ใส่ครับ ตอนจะหวานใส่หน่อยนึง
อ๋อน้ำปลาเค็มอยู่แล้วมันปลามันเค็มอยู่แล้วบ่ใส่น้ำปลาเนาะ
ครับผม
ครับผม อย่างอื่นใส่บ่ผงหนอกผงนัว
เนี่ยบ่ต้องใส่ครับ
เอา
เพราะว่า
ทำนี่เลยแม่นบ่
ผมใส่ไปแล้ว
โอ้พี่น้องครับผม
ง่ายๆปลาลาดพริกเดี๋ยวหาหมองว่างนะ
ผมแล้วเอาใส่มือให้ลี่นี่
จับ
ครับผม
บัดนี้มา
กินอยู่ทงอยู่หน้าเขาครับประยุกต์ใส่เอาพี่น้อง นี่ครับสูตรบ่าวหยองครับ ปกติถ้ามีเครื่องพวก
สมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ใบ
เปรี้ยว
เปรี้ยวกับมีน้ำมะขามเปียกนะ ตะไคร้ซอยตะไคร้ซอยนะครับ สะระแหน่คือผักหอมใบม่อนมันเท่านะครับผมมาทานครับพี่น้องห้วยเข้าไปลุยสวนครับผมพี่น้อง ลาดหวานๆไปคน กินกับข้าวสวยหุ่นๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟท่านศิวะกับ
ขาดบ่ได้ครับ
บ่าวน้องก่อน
ผมเป็นหยังสิขาดตัวนี้บ่ได้
ครับผม
คือหยังหัว
ยังครับ
ที่1 ถึง 5ใช่ไหมที่
กำลังหา
หลังๆมามันก็ลดลงแต่มันก็ยังพยุง
ขาดตัวนี้บ่ได้
ครับผม
คือว่าบ่ต้องมีผักชี ไว้หน้า
อ๋อ ซีโรยหน้าครับ
ครับผม
พี่น้องครับ
เป็นหยังก็ดูดีครับ
ดูดีมากครับ
ด้วยนะ
บ่าวหยองเห็นเนี่ยกัตตะเสียบครับ มาทานครับ
ดูดีไปเบิดครับ นี่ครับโอเคครับเสิร์ฟได้ครับ
เห็นยังกัตตะเสียบครับบ่าวหยองนี่ครับผมไป
ปลาร้าพริกไปเสิร์ฟ
ท่านนี้ละมาแล้วครับผม
ไหน
ขาดอย่างเดียวคือตำบักหุ่ง
เออมีอย่างงี้มาถ้าตำบักหุ่งเนี่ยคงจะพอดีโอ้
เฮ้ยโอ้ไข่เค็มบ่าวน้องนี่
ครับผม
ไข่เค็ม
ไข่เค็มตะพอครับ
ใส่ย่าอยู่บ่าวครับ ขอโทษที่ผมว่านี่ อ้อมหนูบ่าวน้องนะครับ
เดี๋ยว อันนั้นมันปลาอย่าง
ปลาช่อนราดพริกครับผม
ปลาตอง
โอ
1 2 3
้ 1 2 3ครับผม
ปลาตอง
โอ้ บ่าวน้อง บ่าวน้องอึ้งบ่าวน้องอึ้งครับผมปลาตอง
โอ้
มาทาน
ไปเล่นตรงนู้นไป
โอ้แซ่บป่ะท่านชีวะเป็นไง เป็นไง
เนื้อปลาอร่อยมากเลยเนี่ย
ครับผม
น้ำจิ้มอ่ะรสชาติไง
ไม่ใช่
ยังเข้าไม่ถึง มันต้องตรงนี้ผมจะให้ชิม
ใส่หรือเปล่า
แรก
เอ้ยนั่นแหละเฮ้ยนั่นแหละที่สุดยอดที่สุดแล้ว
เรายังไม่ถึง
ทีหลัง
มันต้องเอานี้ด้วย
มันไม่ถึงพริกถึงขิงเนี่ยเขาบอก
แต่มันไม่ พริกทอดนะมันจะหวานเชื่อผมหัน
มันไม่ถึงพริกถึงขิงนี่แหละเขาว่าครับพี่น้องครับผม
เดี๋ยวผมจะกินให้ดู
สุดยอดครับพี่น้องครับผม
ท่านชิมก่อน
สาธุขอให้ตักได้น้อยๆ
ปลาขอนอยู่บวกครับพี่น้องเอ้ย ปลาอยู่คลองครับผมปลาหลุมปลาหลุมปลาบืน
ครับทาน ไม่เผ็ดจริงๆนี่ผมจะเอาให้ดู
แซ่บไหม แซ่บป่ะครับ
เป็นไง
แซ่บป่ะ
ครับ
มาทานครับพี่น้องครับผม
มันจะถึง
มาน้องกิน
พี่น้องครับผม
มาทานครับน้องครับ
เดี๋ยวเอาพริกก่อนครับ
ผม
นี่ โอ้โหเอาไว้ให้เบาหลีนะ
ฮะ
เอาหน่อยหนึ่งก่อน
ผมเป็นมือกลองซะได้บ่
เอาเบาย้อนกันเลยเนาะ
เบาย้อนกันเลยผมเป็นมือกลองซะ
เบาหลีแล้วพูดจะกล่องให้ได้
ผมไปหาขาตั้งกล้องผมก็ได้
ครับผมสุดยอดป่ะครับ
โอเคครับ
สุดยอดนะ เบาย้องชิมนะ
สามรสตัวนี้
ตัวอะไรเนี่ย
ตามรส
สามรสสามรส
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เบาย้องชิมเนี่ย
แต่ไม่เผ็ดมาก
ท้องเขาดีอยู่ความเผ็ดของพอดี
แต่เสียบครับกินกับข้าวสวยนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาย้องครับ
ยอด
นี่ครับผม นี่ ครับผม มาทานครับแซ่บแซ่บแซ่บกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเลยครับ
ครับผมมาเด้อพี่น้อง โอ้ อันแก้วบองก็มีใครเอาไอ้
นี่น่ากินมาก
แก้วบองไว้อย่างเงี้ย
นี่พอดีเลยเนาะ
เขาปิดฝาเขาบอก
อ๋อปิดฝาเลยครับ
สูตรไหมนี่สูตรไหมบ่ยังวะ
สูตรเบาหยองครับผม
บ่แม่นนี่เด้
สูตรที่ว่าอะไรเฮ็ด ปิดฝา
ก็บอกให้ปิดฝาหาฝาเป็นเยอะเอางี้ปิดเรา
นี่ไง
แล้วก็ได้
เดี๋ยวพอดีเลย
ปลาจอมมาพร้อมพี่น้อง
ปลาจอม
นี่กินข้าวสวย
จอมกุ้งครับผม
ข้าวสวยกับเบาน้องหูวังเสานี่ครับพี่น้อง
จอมกุ้งเด้อ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินพร้อมกันครับพี่น้องครับ
มาเด้อมาเด้อ
กินไปแล้วรอบนึง
สุดยอด
กุ้งอันนี้พอดีเลยนะ
มายังสวย
ปลาจอมครับพี่น้อง
ตะเข่าตะเข่า
ครับผม
จะโดยจะโดย
แฮมบ่ละเข่า
นี่ครับปลาจอมครับพี่น้อง
จะได้อยู่
ไอ้บอกพริกข้าวพริก
อาทิตย์หนึ่งจังเด็มาหาหมูครับพี่น้องครับโอ้สุดยอด
ที่มาแถมมาครับจอม
สิไปอยู่เฮ็ดหยังน้องกรุงเทพกรุงไทยอยู่บ้านนอกก็สุขใจ ได้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ชวดจานมาทาน
นี่ครับอยู่ป่าไผ่ครับน้ำ ครับกินข้าวอยู่ป่าไผ่สุดยอดครับสวนบ่าวน้องครับวัชรกรสร้อยจิต สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามกันนะครับ ช่อง YouTube บ่าวลี่นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งรับคลิปกดไลค์กดแชร์นะครับพิมพ์ว่าบ่าวลี่นะครับกับทีมงานศิวกร สร้อยจิตก็มีวัชรกร สร้อยจิตศิวะ ศรีแก้วแล้วก็บ่าวหยองครับครับผมมื้อนี้อยู่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อวัชรกร สร้อยจิตนะครับกินข้าวอยู่ทงอยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้องครับถ่ายทอดแนวทางการปฏิบัติการใช้ชีวิตแบบอีสานบ้านเฮาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามนะพี่น้องดูความเคลื่อนไหวกันได้ทาง Facebook พิมพ์ว่าบ่าวลี่เด้อพี่น้องเด้อทักทายกันเข้ามานะครับขอบคุณ
ได้ใช้ชีวิตแบบบ่าวดีกรี ก็อยู่แบบสุขกายสบายดี ชีวิตที่พอเพียง